ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เข้าใหม่อีก 1 คัน คันนี้จะบอกว่ารถปี 21 แต่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 70,000 โลนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 400,000 เลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เจ้า Pajero Sport GT Premium 2.4 คันนี้รถปี 21 นะคะ รถเป็นสีขาวมุก สวยมาก กระจังหน้าเท่ๆ Pajero Sport มาพร้อมชุดไฟ Daylight ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ชุดไฟเท่ๆ ดวงใหญ่ให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เขามีฟังก์ชันแบบล้ำเลิศมากทุกคนนะคะ ออปชั่นจัดเต็มสำหรับใครที่ชอบออปชั่นเยอะๆนะคะ ต้องเล่นมิตซูทุกคน และคันนี้ Pajero ค่ะ ก็จะมีกล้อง 360 องศาให้ได้ดูกันแบบรอบคันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันต่อสำหรับด้านข้าง นี่ค่ะ รถ PPV SUV นะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ขายดีอีก 1 รุ่นเลย คันนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ สีสลับ two-tone และเป็นยางนะคะ ยาง Bridgestone ให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกล้อง ด้านล่างกระจกตรงนี้ และยังมีในส่วนของไฟ LED ที่ปลายกระจกด้วยค่ะ กันสาดมีมาให้ครบนะคะ มือจับก็จะเป็นมือจับโครเมียมด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่มุมด้านหลังเลย โอเคนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องหลัง มีโลโก้ Pajero Sport นะคะ คันนี้เป็นตัวขับ 2 นะทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ รอบคันเลย เดี๋ยวเรามาแตะปุ่มยางนะคะ เปิดท้ายไฟฟ้ากันนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆ ภายในนะคะ ห้องสัมภาระก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้เลยนะคะ พับเบาะลงไปจะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มขึ้นเลยนะคะ ที่นั่งแยกได้1ตำแหน่งด้วยนะ รถของพลอยนะคะน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ และจุดนี้เราตั้งใจคัดรถมาให้ด้วยคุณภาพด้วยใจนะคะ โอเค มาดูกันต่อนะคะ ที่ที่นั่งผู้โดยสารค่ะ ทั้ง 7 ที่นั่งนะคะ เพื่อนๆจะได้เป็นชุดเบาะหนังนะคะ ตรงกลางนะคะจะได้จอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ช่องแอร์นะคะ ไฟกลางเก๋งทุกอย่างนะคะ ให้ได้อำนวยความสะดวกกันแบบสบายเลยนะคะ ช่องเสียบสาย USB Power Outlet อยู่ตรงนี้อีก 1 จุดนะคะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไงค่ะ นี่นะจ๊ะ ที่นั่งคนขับได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางปรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี 2021 นะคะ ไมล์วิ่งไปน้อยมากนะ วิ่งไปแค่ 76,000 726 เท่านั้นเองนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start กัน โอเคนะคะ ก็จะมีแบบ เรือนไมล์สวยๆ แบบนี้มาให้ตรงรุ่นเลยนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็น multifunction นะคะ Cruise Control นะคะ ขับ Paddle Shift ได้นะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีมาให้ครบชุดเลย ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆก็จะได้จอแบบ Touch Screen ให้นะคะ ไปทุกโหมดได้เลย ไม่ว่าจะเป็น FM AM iPod Bluetooth USB Audio ได้หมดเลยนะคะ มาดูกันนะคะที่กล้องถอย และนี่คือกล้อง 360 องศานะคะ ได้เห็นกันทั่วถึงเลย ทุกคนถอยรถแบบสบายใจแบบนี้เลยนะคะ ที่ปุ่ม Home มีอะไรบ้างนะคะ มีมัลติมีเดียนะคะ ข้อมูลมีเดียต่างๆ ฟังเพลงกันได้สบายๆเลย ปรับเสียงเพลงลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่พวงมาลัยเลยแอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ พร้อมสลับมือหมุนแบบนี้ด้วยนะคะ ช่องเสียบสาย HDMI USB อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Wireless Charge ก็มีมาให้ support ด้วยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถขับ 2 เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้ค่ะ book service ติดรถภาษีพรบต่อมาให้แล้ว เอาล่ะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ จัดมาให้สำหรับคันนี้เลยนะคะ Pajero GT Sport Premium รถเครื่อง 2,400 cc ดีเซลนะคะ เป็นรถที่ เพื่อนๆจะประหยัดจากป้ายแดงไป 400,000 วันนี้เอาไปเลยที่ 989,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ รถครอบครัวคุณภาพดีๆ ที่จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ ออกรถเหมือนกันเลย ใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ อยากได้คันนี้แล้วพิมพ์สนใจไม่ได้นะ ต้องติดต่อช่องทางด้านล่างเลยค่ะ แคปหน้าจอส่งมาให้พลอยด้วยนะ ยินดีช่วยออกรถค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ค่ะ